การเรียนในวันนี้ ครูก็จะเริ่ม หน่วยการเรียนรู้ ที่เรียกว่าเสียง เพราะนั้นนักเรียนก็ต้อง เริ่มทำความเข้าใจกันได้เลย นะครับ นักเรียนก็ดูสไลด์เลยนะครับ ว่าสิ่งที่เราจะกล่าวถึงเนี่ย เรื่องของเสียงเป็นยังไง คลื่น คลื่นก็เป็นพลังงานรูปหนึ่ง เราต้องยอมรับนะ ว่าเสียงเนี่ย มีอิทธิพล ต่อชีวิตของมนุษย์มากๆเริ่มมาตั้งแต่เกิด ตั้งแต่เกิด เรายังเป็นทารก เสียงของเราที่บอกออกมานั้น ทำให้เรารู้ว่านี่คือเสียงร้องไห้ อยู่ๆไป เราก็รู้ว่า อันนี้คือพ่อของเรา อันนี้คือแม่ของเรา เรารู้ได้จากเสียง ที่พูดคุยกับเรา มันมีอิทธิพลเหลือเกิน ในชีวิตปัจจุบัน ประโยชน์ของมันเนี่ยก็มีมากมายมหาศาล ทำให้ชีวิตของเราเนี่ย มีการพัฒนาการ ที่ทำให้รู้ว่าอันนี้คืออะไร มันหมายถึงอะไร แล้วเราก็นำเรื่องเสียงเนี่ยไปสร้างเป็นอุปกรณ์ ใช้กันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวงการแพทย์ ไปนั่งฟังการเต้นของหัวใจของเด็กของคน การเต้นของกล้ามเนื้อ อวัยวะภายใน ในระบบ การประมง เราก็ใช้เสียงเนี่ย ไปตรวจดูว่า ไอ้ปลาเนี่ยตรงไหนมันมีเยอะ ตรงไหนมีโขดหิน ที่จะเข้าใกล้ไปไม่ได้ รู้แล้วว่า ไอ้สมบัติ ของโจรสลัด ที่มันทิ้งไว้ อยู่ตรงไหน เราก็หาได้ นี่คือประโยชน์ มากมายมหาศาล ของเสียง เพราะนั้นเราจึงต้อง จำเป็น ที่จะเรียนรู้ ถึงสิ่งต่างๆกล่าวนี้ เสียงเป็นคลื่นไหมครับ คลื่นอะไร คลื่นตามยาว คลื่นตามยาว มันก็คือคลื่น ที่มีทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นกับตัวกลางไปทางเดียวกัน นี่คือคลื่นตามยาว แล้วก็เสียงก็เป็นพลังงาน พลังงานของมันเกิดจากอะไร เกิดจากการถ่ายโอน เกิดจากการถ่ายโอนพลังงาน จากโมเลกุลหนึ่งไปสู่โมเลกุลที่อยู่ข้างเคียงกัน และพลังงานเกิดยังไง มันเกิดจากการสั่นสะเทือน ถ้าแหล่งกำเนิดเสียง มีการสั่นสะเทือนปั๊บจะเกิดเสียงทันที เข้าสู่หู ของผู้ฟังได้ ถ้าวัตถุ เกิดการสั่น เมื่อไหร่ มันก็จะเกิดเสียงทันที ที่เห็นชัด อย่างเช่นเสียงกีตาร์ เวลาเราดีด สาย มันจะสั่น ปีคุย หรือเครื่องเป่าทั้งหลาย ที่ทำให้เกิดเสียงนั้น ก็เกิดจากการสั่นสะเทือนทั้งนั้น จำไว้นะครับ การสั่นสะเทือน จะทำให้เกิดเสียงได้ การสั่น ของแหล่งกำเนิดเสียง จะมีทิศไปทางเดียวกับทิศการเคลื่อนที่ของเสียง เพราะนั้นเสียง จึงเป็นคลื่นตามยาว การเกิดคลื่นเสียง บอกแล้วนะ ที่มันเกิด เพราะมันมีการสั่นสะเทือน เกิดการสั่น พลังงาน ที่เกิดจากการสั่น มันจะส่งต่อไป ต่อไปไหนไปยังตัวกลาง ระหว่างที่ครูพูดนี้ ตัวกลางคือใคร ถูกต้องการสั่นสะเทือนจากลำคอของครู ทำให้เกิดพลังงาน ส่งไปที่อากาศ เกิดการถ่ายโอน พลังงานใช่ไหมจากอากาศไปเรื่อยๆจนถึงหูเรา พอถึงหู จะได้ยิน ก็ต้องผ่านอะไรเข้าไปก่อน แก้วหู แก้วหูสั่นไหม สั่นต่อทำให้ส่งต่อไปยังกระดูก สามชิ้น แล้วปลายกระดูกมันจะต่อกับเส้นประสาท แล้วประสาทก็ส่งไปที่สมอง แล้วก็แปลออกมาว่าไอ้เสียงนี่คืออะไร เพราะนั้นนักเรียนที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเนี่ย ตัวกลางคืออะไรนะ สำคัญนะ ตัวกลางคืออากาศ เกิดการถ่ายทอดถ่ายโอนพลังงาน จากโมเลกุลหนึ่งไปสู่โมเลกุลหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียงกัน ยังไงก็แล้วแต่ ตอนนี้การเกิดขึ้นเสียง ขอให้นักเรียนเข้าใจไว้เลยนะว่า แหล่งกำเนิดเสียงที่เป็นตัวการเกิดเสียงต้องสั่น เท่านั้น ถ้าไม่สั่นก็ไม่เกิด สายกีตาร์ นักเรียนวางไว้เฉยๆก็ไม่มีเสียง แต่ถ้าเราดีดสั่นไหม ก็เกิดเสียง เกิดยังไง เกิดพลังงาน ถ่ายทอดกันไปถ่ายโอน จากโมเลกุลของอากาศอันหนึ่งไปสู่อีกอันหนึ่ง ไปเรื่อยๆ ทีนี้ นักเรียนดูตรงนี้ ลักษณะการสั่น ผ่านอากาศดูนะ ตรงนี้สำคัญนะนักเรียน เกิดการอะไรนะ การอัด การขยาย ตรงไหนมีพลังงานเยอะก็อัดเข้ามา แล้วหลังจากนั้นมันก็คายออก แล้วก็อัดเข้าไปแล้วก็คายออก นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนดู การอัดการขยาย จะเป็นเหมือนดัง ถ้ามันเป็นอากาศมันก็เป็นอย่างนี้ นี่คือช่วง ช่วงอะไร อัด อันนี้คืออะไร ขยาย นะ
มันโฟกัสไม่ได้
อะไรนะ
มันโฟกัสไม่ได้ซูมเอา
อันนี้อัดขยายอัดขยาย อัดแล้วขยาย นะครับนักเรียนคือรูปแบบนี้ แล้วครูก็ให้ความรู้กับนักเรียนไปเลย ว่า ไอ้อัดกับขยาย ที่อยู่ติดกันเนี่ย ดูนะ มันจะห่างกันเท่ากับแลมด้าส่วนสอง คือครึ่งหนึ่งของ ลูกคลื่น ตรงนี้นะ ที่อยู่ติดกันนะ มันจะห่างกันเท่ากับแลมด้าส่วนสอง เอาไว้เป็นความรู้ เอาไว้เป็นความรู้ สำหรับการคำนวณ ตรงนี้แปลว่าอะไรเนี่ย อัด กับขยายที่ทำไมนะที่อยู่ใกล้กัน มันจะห่างกัน เท่ากับแลมด้าส่วนสอง อันนี้เป็นอากาศ ถ้าเป็นสปริงถ้าเป็นสปริงก็จะเป็นอย่างนี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอัด ใช่ไหม ช่วงนี้ก็เป็นขยายแล้วก็มาอัดแล้วก็ขยายแล้วก็มาอัด แล้วก็ขยาย ถ้าเป็นสปริงนะ สปริงเคลื่อนที่ไปทางนี้ คลื่นเสียงก็เคลื่อนที่ไปทางนี้ เพราะนั้นมันจึงเป็นคลื่นตามยาว การสั่นไปทางนี้ สปริงก็ไปทางนี้ คลื่นตามยาว ถ้านักเรียน เอาการอัดการขยายนี้ ไปพลอตเป็นกราฟ อันนี้คือเวลา อันนี้คือการขจัด เพราะนั้นนักเรียนจะได้กราฟรูปนี้ อย่างนี้กี่ลูกคลื่น กี่ลูกคลื่น ฮะ กี่ลูก กี่ลูกนะ กี่ลูกคลื่น หนึ่งลูก ไม่ใช่สอง ถ้าเป็นเวลา ตรงนี้การขจัดเป็นศูนย์ พอครบลูก ครบลูกคลื่น ก็คือเวลาครบหนึ่งลูก เวลาครบหนึ่งลูกก็คือคาบ ใช่ไหม คือคาบ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ ใช้เวลาหนึ่งคาบ การขจัดสูงสุดอยู่ที่ตรงนี้ นี่คือการขจัดสูงสุด ถ้ามันเป็นการขจัดสูงสุดตรงนี้ เวลาตรงนี้เป็นเท่าไหร่ บอกครูดิ เวลาตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ การขจัดสูงสุดเวลาตรงนี้เป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่บอกครูดิ ถึงตรงนี้เวลาเท่าไหร่การกระจัดสูงสุดตรงนี้ ที่อยู่การกระจัดสูงสุดที่อยู่อันแรกเลย เวลาเป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ อันนั้นคือมุม เวลาเป็นเท่าไหร่ ที ส่วน สี่ ใช่ไหม ตรงนี้ครึ่งลูก ก็เป็น ที ส่วนสอง อันนี้เป็นเท่าไหร่ และอันนี้ก็เป็น ที จำไว้นะสิ่งที่ครูเขียนเนี่ย มันจะเป็นความรู้ สำหรับที่นักเรียนจะเอาไปคำนวณหาค่า พยายามจดไปให้ได้มากที่สุด บันทึกลงไป ไอเนี่ยมันสำคัญกว่า ในสไลด์ด้วย มันขยายความที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ ดูสไลด์ต่อนะครับ จากคุณสมบัตินี้ ทำให้เรารู้ว่า เสียงจะเคลื่อนที่ไปได้ ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ ถ้าไม่มีตัวกลาง มันจะเคลื่อนที่ได้ไหม ได้ไม่ได้ ตัวกลางที่เราอยู่นี่คืออะไร อากาศ ถ้าตอนนี้ ครูดูดอากาศออก ในห้องนี้ไม่มีอากาศเลย ครูพูดเราจะได้ยินไหม ไม่ได้ยินจำไว้นะ เสียงเดินทางต้องมีตัวกลาง ไม่ว่าจะเป็น อากาศ ของแข็ง ของเหลว ขีดเส้นใต้ไว้ด้วยนะนักเรียน ต้องอาศัยตัวกลาง ในการเคลื่อนที่ ไม่มีตัวกลาง ก็เคลื่อนที่ไม่ได้ ตัวกลางเช่นอะไรนะ อากาศอะไรอีก ของเหลว ของแข็ง เช่น เราแนบหูไปกับดิน เพราะนั้นเสียงเดินทางผ่านดิน เป็นของแข็ง เราเอาหู ไปแนบกับผิวน้ำ แล้วนักเรียนเอามือดีดน้ำ ได้ยินไหม น้ำคือตัวกลาง หูเธอกว้างเนี่ย หูเธอรูโตอ่ะ